เสือกินคนแห่งม่อนผาขุบตอนที่3ชาติเดินจูงหมาสะพายปืนออกจากป่ามาถึงหมู่บ้านก็มืดมากแล้วบอกข่าวดีแก่ชาวบ้านว่าเสือดาวตัวร้ายสิ้นฤทธิ์แล้วด้วยอีเดียวหักลำของเขาเอง ให้พากันไปหามซากมันมา ชาวบ้านก็พากันดีอกดีใจเตรียมยกขโยงกันไป โดยมีชาตินำขบวน พวกชาวบ้านมาถึงม่อนผาขุบก็ตัดไม้คานหามมัดตีนเจ้าลายจุดแล้วช่วยกันแบกลงม่อนดอยมากันน้ำหนักไม่ใช่เล่น มันมีขนาดใหญ่กว่าหมาฝรั่งตัวใหญ่สุดซะอีก กล้ามเนื้อทุกมัดของมันทรงพลัง บ่งบอกว่าเป็นเสือที่กำลังหนุ่มชะกัน เหตุใดจึงบังอาจหากินใกล้เขตคนอย่างนี้ พูดจาพึมพำกันไป ผลัดเปลี่ยนกันแบกหาม สักพักก็มาถึงบ้านเจ้าชาติเตรียมมีดเตรียมพร้าชำแหละหนังเป็นการใหญ่สังเกตที่คอมีรอยกระสุนปืนเข้าอย่างจังตัดกระดูกคอและเส้นประสาท มันแทบจะตายในทันใด แรงปะทะทำให้กล้ามเนื้อมัดบนต้นคอฉีกขาดแหว่งไป ชาติเอาขี้เถ้าจากเตาไฟมาหมักน้ำเพื่อเอาน้ำด่างไว้พอกหนังเสือดาวตัวนั้น ได้น้ำด่างขี้เถ้าขุ่นๆแล้วจัดการหมักหนังดิบลงไปแช่ค้างคืนพรุ่งนี้ค่อยขูดเอาไขมันใต้ผิวหนังและผังผืดออก แบ่งเนื้อเสือให้ใครก็ไม่เอาทุกคนบอกว่ามันสาบกิน เลยจัดการฝังไว้หลังบ้าน ตลอดเวลาชำแหละไอ้แดงและหมาพรานของคนอื่นไม่เข้ามาใกล้เลยสงสัยกลัวตะบะเสือ แช่หนังเสร็จชาติดูแผลที่คอและหลังเจ้าแดงมีแผลเล็กน้อย เลยใส่ยาเบตาดีนให้ แล้วทุกคนก็แยกย้ายกันกลับ 2-3 วันต่อมาทุกอย่างดูเหมือนปกติสุขแล้ว สาวยอดก็ขวัญกลับมาดีตามลำดับ แถมยังได้ลูกหมาวัยกำลังโตมาเป็นเพื่อนเล่นเจ้ายาตัวใหม่อีก เธอพามันไปเดินเล่นและเก็บผักป่าแถวเมืองห่างได้แล้วมันดูมีความสุขดี ชาติพาหมาไปคืนลุงปันและไปเยี่ยมเจ้ายาด้วยในคราวเดียวหิ้วกล้วยน้ำว้าสุกไปฝากมันด้วย สติสตังมันเพิ่งกลับมาตอนเห็นชาตินี้เอง ก่อนหน้านั้นมันไม่พูดกับใครเลยชาตินั่งคุยกับเจ้ายาสักพักเด็กยาก็บอกเรื่องสำคัญพร้อมทั้งเล่าเหตุการณ์ที่เขาหนีเสือไปจนมุมในซอกหินว่า หมาดำทั้งเห่าทั้งกัดกับเสือเพื่อปกป้องผม ผมเอาตัวเองหนีเข้าซอกหินจนอ้ายมาปะใส่ ที่สำคัญอ้ายเสือมันมีสองตัว ที่แรกชาติฟังเจ้ายาพูดอย่างตั้งใจระคนแปลกใจ ในหัวสมองก็ใช้ความคิดอย่างหนัก คิดสารพัดสารพันเกี่ยวกับเรื่องเสือตัวที่สองนั้น หูฟังลุงมากับยาคุยกัน แต่มองเหม่อไปยังยอดไม้สะเดาข้างเรือน จนมีมือเล็กๆมาดันหลังพร้อมเสียงสดใส อ้ายชาติเขาเหลียวมองดู อ้อสาวยอดนั่นเองหัวใจพองโตดึงสติขึ้นมาจากอาการเหม่อลอยทันทีสาวเจ้ายิ้มอย่างมีความสุขพร้อมอวดหมาตัวใหม่ที่ขอมาเลี้ยง ลูบหัวลูบหางเล่นกับมัน เขาถามสาวเจ้าไปว่าตั้งชื่อมันละกา สาวตอบชื่อหยังชาติถามอีก ตั้งชื่อมันว่าชาติมันจะได้บอกกลัวเสือสาวตอบยิ้มยิ้ม แต่หนุ่มชาติทำหน้านิ่วๆยอดเห็นว่าแย่ชาติได้ผลเลยหัวเราะ แล้วเฉลยว่าไม่หรอกตั้งชื่อว่ามุม ตามลักษณะสีดำวงรอบปากของมัน ภาษาล้านนาเรียกหมาปากมอมว่ามุม ชาติเลยทำท่าเสือโฮกใส่สาวยอดเธอหัวเราะคิกคักวิ่งหนีขึ้นเรือนไป หมามุมก็วิ่งตามไปนั่งรอที่เชิงบันได ชาติเลยขอตัวลาลงมากลับบ้านก่อนเย็นแล้ว สาวยอดมองลอดซี่เคี่ยนบันไดตามหลังเขาอย่างยิ้มยิ้มอายอาย ชาติกลับมาที่บ้านพ่อแกงไก่รอเขาอยู่แล้วเรียกชาติให้กินข้าว ล้างไม้ล้างมือกินข้าวคุยกับพ่อเรื่องเด็กยาเห็นเสือดาวสองตัว รุมฟัดหมาของเขา ลุงศรีทนก็ตกใจ ถามว่าคนอื่นรู้เรื่องไหมชาติส่ายหน้าบอกว่ายังไม่มีใครรู้ พ่อบอกต้องรีบแจ้งแล้วแบบนั้นทางที่ดีหาทางจัดการให้เร็วที่สุดด้วยปล่อยไว้ไม่ดีแล้วพ่อก็ลุกไปล้างมือดื่มน้ำ เอาผ้าขาวม้าพาดบ่าออกจากบ้านไปบอกว่าจะไปเตือนพวกเพื่อนๆ เองอยู่บ้านก็เตรียมปืนเตรียมลูกให้พร้อมเผื่อฉุกเฉินขึ้นมาจะได้ทันการ สักครู่พ่อก็ตะโกนเรียกชาติโว้ยชาติมาบ้านลุงปันกำ เขาปวดพาดลงเรือนไป ถึงบ้านลุงปันพ่อสีดาพวกผู้ใหญ่ประชุมกันย่อมย่อมแล้ว เขาเข้าไปกลางวง ลุงปันยิงคำถามขึ้นก่อนเลยว่า ถ้าคำบอกเล่าของเด็กยาเป็นจริงจะหนักใจไหม แล้วจะจัดการอย่างไร บ่หนักใจลงผมเคยจัดการมาแล้วนี่ แล้วจะทำยังไงต่อดี คนก็ไม่กล้าไปเก็บผักหักไม้งมปูงมปลาแล้วหากินลำบาก กลัวมันมาป้วนป้วนเปี้ยนอีก ชาติบอกว่าจะใช้วิธีการเดิมคือใช้หมาล่อ ใครจะเสียสละบ้าง แต่ไอ้แดงผมไม่เอาล่อมันยังบาดเจ็บอยู่เอาตัวอื่น หมาทั้งม่อนผาขุบนี้ไม่ใช่มีตัวเดียวเสียสละกันบ้างผมรับรองหมาจะปลอดภัยแน่ ทันทีทันใดลุงยงพานต่อไก่มือหนึ่งของหมู่บ้าน ก็เสนอว่าใช้ไอ้นาคหมาของลุงได้ มันแสนรู้ไม่กลัวอะไร ขอแค่ชาติรับรองความปลอดภัยก็พอ ชาติและปากที่ประชุมสลายตัวชาติเดินกลับไปตามลุงยงเพื่อไปเอาหมา 2-3 วันต่อมา หมานาคซึ่งคุ้นเคยกับชาติแล้วสายหางดุกดิกดีใจที่จะได้ออกจากเชือกล่ามที่มัดติดเสา ชาติเตรียมของจำเป็นและไม่ลืมปืนคู่ใจ เดินทางไปม่อนผาขุบแต่เขาเลือกที่จะวางเหยื่อล่อในพื้นที่ใหม่ ห่างจากจุดสังหารเดิม ลึกเข้าไปหลายช่วงมีต้นไม้ใหญ่ระยะห่างพอที่จะมัดเปล แผนการเดิมมัดหมาไว้ที่โคนไม้เช็คปืนเช็คไฟฉายพรางตัวรอสังหาร เย็นย่ำแสงแห่งสนธยาค่อยๆคืบคลานมาปกคลุมพื้นที่เสียงหลีดลิงเลไลร้องระงมสร้างบรรยากาศเงียบเหงาวังเวง หมาไม่เห่าไม่คราง อาจเป็นเพราะมันกินข้าวอิ่มมากมันเลยนอนอยู่ไม่แสดงอาการใดๆ ชาติรออย่างใจจดใจจ่อประสาททุกส่วนทำงานอย่างเต็มที่ ก็ไร้วี่แววเหยื่อจะมาติดกับ จนเขาอ่อนล้าคิดว่าจะพักสายตาเอนกายลงไปสักพัก บนเปลผ้าใบแสนสบาย ทำให้สติสัมปชัญญะของเขาต้องเสียท่าให้ความง่วงไปวูบหนึ่ง โดยไม่รู้ว่ามีสายตาคู่หนึ่งจ้องเขาอยู่ในความมืด ผ่านไป10 นาทีชาติรู้สึกตัวตื่นสะบัดหัวน้อยๆไล่ความง่วง นึกขึ้นได้ ตายละหวาเผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ได้การละ นึกได้ควานหาไฟฉายเปิดไฟฉายปรับให้สว่างน้อยๆพอเห็นแบบไนท์วิชั่น ภาพที่เห็นทำให้เขาตกใจมากหมาหน้าหายไปเหลือแต่ปอกคอกับเชือก พอจะรู้ชะตากรรมของมันแล้ว ใจเต้นตึกตักเสียใจเสียรู้ไอ้จุดเสียใจที่แผนไม่ได้ผลแถมยังรักษาสัญญาที่ให้กับลุงยงไว้ไม่ได้ คิดเครียดแค้นอยู่ในทีกัดกรามกอดนึกในใจ เล่นกูแบบนี้เลยใช่ไหมได้คอยดูเขี้ยวเล็บของกูบ้าง มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ปลอดภัยและโง่มากที่จะลงจากเปลแขวนในตอนนี้ ไหนๆก็เสียหมาไปแล้ว ไม่ควรจะเสี่ยงชีวิตด้วยประการทั้งปวง ทีแรกด้วยความเคยชิน และห่วงเจ้าเหยื่อล่อสี่ขา ชาติคิดจะติดตามลงไป แต่จิตสำนึกสั่งให้เขาต้องอยู่บนเปลต่อไป อย่างกระสับกระส่าย คืนนั้นนอนไม่ค่อยหลับแต่ต้องนอน รุ่งอรุณมาเยือน เสียงไก่ป่าขัน นกเป้าออกหากิน แสงแดดส่องทั่วป่าแล้ว ชาติจึงค่อยๆปีนลงมาจากเปแขวน สำรวจทั่วบริเวณ นึกเก็บแค้นใจที่โดนไอ้ลายจุดลูบคม แรงแค้นสุมอกด้วยอับอาย และไม่สามารถทำตามสัญญากับลุงยงได้ ได้แต่เดินวนๆเวียนๆอย่างไร้จุดหมายในราวป่านั้น ไกลออกไปจากจุดซุ่มยิ่งเยอะพอสมควร ชาติก้มก้มเงยๆอยู่พักใหญ่ สายตาก็แลเห็นขนสีนาคนอนทอดกายต้องแสงแดดที่ลอดใบไม้มาส่งกระทบ น้ำตาเขาก็รื้นออกมา ก้อนสะอื้นจุกลำคอ มันย้อนแย้งกันในตัว กับสัตว์อื่นๆ ถ้าถึงเวลาต้องยิง เขาไม่ลังเลที่จะจัดการเลย แต่กับพวกหมา เขาเป็นคนรักหมาและผูกพันกับพวกมัน ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่เลือกพวกมันเป็นเหยื่อล่อหรอก แต่นี่เพราะเสือดาว มันจะไม่สนใจกินอื่น เขาเลยเลี่ยงไม่ได้ คิดในใจขอโทษด้วยนะ นาคเอ๋ย แล้วเขาก็ตรงเข้าไปช้อนร่างของเจ้านาคออกมาจากป่าในสภาพนั้น เดินเสื่องซึมไปจนถึงหมู่บ้าน ตรงเข้าไปบ้านลุงยง แต่แกออกมาต้อนรับ พอเห็นชาติอุ้มซากหมามาแบบนั้น ลุงยงก็เข้าใจทุกอย่าง ถึงแม้จะเสียดายเสียใจ แต่แกก็ไม่พูดอะไรมาก แถมยังบอกชาติให้ไปพักผ่อนก่อน เรื่องอื่นค่อยว่ากัน แผนการล่าเสือดาวจอมโหดตัวที่สองนี้ถูกกำหนดขึ้นใหม่ พวกผู้ใหญ่ตกลงใจกันจะลดความสูญเสียให้น้อยลง ตกลงกันในวงวางแผนว่าจะใช้กับดักจันกงขนาดกว้างศอกครึ่งยาว1 วาถูกสร้างขึ้น โดยมีกรงเล็กซ้อนอยู่ข้างในเพื่อใส่หมาเอาไว้ล่อ และเพื่อป้องกันอันตรายแก่เจ้าหมา ทั้งหมดพากันทดสอบกลไกทั้ง10 ครั้งว่า แตะสลัก10 ครั้ง ประตูกรงก็จะลั่นทั้ง10 ครั้ง การทดลองจันกงให้ผลเป็นที่น่าพอใจ จึงได้หามไปติดตั้งในชายป่าลึกเลยม่อนผากุบไป โดยเหยื่อล่อครั้งนี้ถึงคิวเจ้ามุมหมาของลุงมา ซึ่งไม่เต็มใจให้มาเท่าไหร่นัก แกต้องแอบเอามาให้คณะวางกับดัก โดยไม่ให้ลูกๆล่วงรู้ เจ้ามุมถูกเลือกเพราะตัวขนาดเล็กเข้ากรงได้ไม่อึดอัด และที่สำคัญมันร้องเสียงดังโวยวายตลอดเวลา เป็นสื่อล่ออย่างดี จันกงถูกตอกตึงกับพื้นดินแน่นหนา ซี่กงทุกซี่คาดด้วยหวายอย่างดี ทีมล่าพางกงด้วยกิ่งไม้เอามาสะจนเต็ม ติดตั้งเสร็จแล้วก็พากันกลับไป เช้าของวันใหม่ทุกคนกินข้าวกินปลาเสร็จ ก็ไปตรวจดูจันที่วางไว้ ปรากฏว่าอยู่ปกติดังเดิม เจ้าหมามุมนอนอยู่ พอเห็นคนก็คางยิกยิกหยิงหยิงในคณะก็เอาข้าวให้มันกิน แต่ยังไม่ถอนจันออก ยังมีความหวังอีกคืน เวลาสายๆของอีกวัน พวกชาวบ้านนำโดยลุงมา พากันไปตรวจดูกับดักจันกงที่ทำเอาไว้ สภาพที่พบทำให้ทุกคนตะลึง จันที่ทำไว้แข็งแรงไม่พอจะขังไอ้ตัวร้ายไว้ได้ ลูกกงพังไม่มีชิ้นดี กรงเล็กด้านในยังดีอยู่ หมาไม่หายไปไหน ดูท่าไอ้ตัวที่ติดอยู่ด้านในเมื่อคืนต้องอารมณ์เสียอย่างมากแน่ๆ แต่สภาพที่เห็นยังไม่น่าตื่นตะลึงและเศร้าใจเท่ากับภาพที่ทุกคนเห็น ห่างจากกรงที่ยับเยินออกไปประมาณ 7-8 เมตร เป็นผู้หญิงนอนหงาย สภาพหน้าตาแทบจะไม่ได้ แต่ลงมาดูจากการแต่งตัวคือลูกสาวแกแน่ๆ เลยถลาวิ่งไปประคองอนิจจา สาวยอด ลูกสาวคนโตของแกนั่นเอง ร่างกายที่ยังอุ่นแต่ไม่มีชีพจรแล้ว บาดแผลเวอะหวะทั่วร่างกาย ไม่ต่างจากสีดาก่อนหน้านี้ทำให้ทุกคนเศร้าสร้อย โดยเฉพาะลุงมา ร้องไห้อยู่อย่างนั้นไม่เป็นอันทำอะไร ใครที่ได้สติก็พากันตัดไม้ทำแคร่หาม สักพักชาติและเจ้ายาก็วิ่งกระหืดกระหอบมาถึง ยาให้การทั้งน้ำตาว่าเช้าของวันนี้พี่สาวของมันตามหาหมามุมในบ้านไม่พบ เลยชวนมันออกมาตามหาแถวเมืองห่าง คิดว่ามันวิ่งเล่นออกมาแถวนี้ แต่มาถึงได้ยินเสียงหมาร้องลึกเข้าไปข้างในป่า เลยตามมาดู เห็นเสือดาวติดจันอยู่จริงๆ และมันเกรี้ยวกราดมาก กัดซี่กรงอยู่คืดคาด พี่สาวก็ห่วงหมา แต่มันยังไม่เป็นอะไร ด้วยความห่วงใยพี่จะเฝ้ามันอยู่ให้ผมไปตามคนมาช่วย ผมเลยวิ่งไปตามพี่ชาติที่บ้าน สงสัยตอนผมออกไปมันคงกัดกรงทะลุแล้ว ชาติก็โกรธมากแต่ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ยืนมองกรงที่ยับเยินไม่อาจมองสภาพศพได้ด้วยซ้ำ ขบวนชาวบ้านยกกลับอย่างหงอยเหงา ชาติเอาแต่เก็บตัวกินแต่เหล้าเถื่อนทั้งทั้งที่ปกติเขาไม่ได้พิสมัยรสชาติของมันเท่าไหร่ แต่เวลานี้มันคงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเพื่อบรรเทาความเจ็บแค้น หลังจากเหตุการณ์นั้นศพทั้งสองศพถูกฌาปนกิจหลังจากชันสูตรเสร็จแล้วในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน ผ่านไปเดือนหนึ่ง ไม่มีข่าวคราวของเสือดาวตัวนั้นอีก มันหายเข้ากีบเมฆไปเหมือนปีศาจ แต่ผู้คนก็ไม่กล้าเข้าม่อนผาขุบไปหากินกันเหมือนปกติอยู่ดี ในวันที่ทุกคนคิดว่าสถานการณ์กลับคืนสู่ปกติสุขนั่นเอง เสียงโหยหวนเจ็บปวดของสุนัขดังมาจากเรือนลงมา ดูเหมือนจะเป็นเสียงของเจ้ามุม ลงมาหน้าตาตื่นมาบ้านลุงศรีทน มือข้างหนึ่งถือปืนแก๊ปมาด้วย เสียงละล่ำละลักเสือเข้าบ้าน มันมาลากหมาที่มัดไว้ที่บันได ดีที่หมามันโดนขบร้องเสียงดังเสียก่อนเลยลงมาช่วย มันก็โดดหายไปทางนอกทุ่ง ตอนนี้คนและสัตว์ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ทุกคนรวมตัวปรึกษาหารือกัน เว้นแต่เขาคนเดียว ชาติในสภาพมือไม้สั่นเทา ผมเผ้ากระซักกระเซิงด้วยความแค้น แต่ฤทธิ์แอลกอฮอล์ทำให้มือไม้และความแม่นยำนั้นลดถอยลงไปมาก อาศัยความมืดและเวลาที่พ่อไม่อยู่บ้าน สะพายใบคานคู่ใจ เหน็บมีดพกเดินหนุ่มเข้าไปยังถิ่นศัตรูคู่แค้นอย่างเงียบเชียบ ในคืนเดือนเพ็ญนั้น คืนเดือนสว่างไม่ต้องอาศัยแสงไฟในป่าโป่งแสงจันทร์ลอดกิ่งไม้คล้ายแดดในตอนกลางวัน แต่สลัวอึมครึมกว่า ไม่ต้องเดินไกลหรือสอดสายสายตาหามัน มีลางสังหรณ์ว่ามันจะมาหาเขาเอง ปลดสายสะพายปืนประทับบ่า หลังจากสรรพเสียงรอบตัวเงียบผิดปกติ ทันใดนั้นเองรู้สึกไหล่ทั้งสองข้างหนักอึ้งเหมือนโดนน้ำหนักตัวอะไรกระโดดใส่แสบล้อมตรงหลังคอปืนลั่นไปหนึ่งนัดแบบไม่ได้ตั้งใจเปรี้ยง ด้วยความสะดุ้งมันผลักจากต้นคอของเขา เขาเสียหลักนอนก้มหน้าอยู่สะบัดหัวไหล่ไล่ความมึนงง ไม่มีเวลามากในแสงจันทร์ศัตรูเก่าแก่ยืนแยกเขี้ยวครางอย่างดุร้าย ยืนค่อมปืนไว้อีกสตินึกถึงมีดพกขนาดคมบาง 8-9 นิ้วที่ติดเอวมาเป็นเขี้ยวเล็บอย่างเดียวที่มีอยู่ตอนนี้ ไอ้จุดยังไม่ละความพยายามเหมือนว่าคืนนี้เหยียบถิ่นมัน มันต้องล่าเขาเป็นเหยื่อให้ได้ หลังจากพาดเหยื่อบ้านลงมาเมื่อเย็นนี้ไป โอกาสงามคือเหยื่อเข้ามาหามันถึงถิ่นมันกระโดดใส่ชาติอีกครั้งเป้าหมายคือลำตัวท่อนบน ตัวมันเล็กกว่าเขาเล็กน้อยแต่พละกำลังมหาศาลเกินตัวตีนหลังตะกุยตีนหน้าตะปบกิกตึงหัวไหล่เขาจนชาเก็บสองมือของเขาแทบจะไม่สามารถตอบโต้อะไรมันได้เลย มันอ้าปากคำรามแล้วตั้งใจจะงับมายังใบหน้าของเขา แต่ด้วยสัญชาตญาณชาติยกแขนป้อง ทำให้มันกัดติดท่อนแขนอยู่อย่างนั้นสติสั่งให้เขาจ้วงแทงมีดพกใส่สีข้างมันอย่างไม่ยั้งมือ นับไม่ได้ว่าแทงออกไปกี่ครั้ง ความชาดิกเกิดขึ้นทุกบาดแผลทั่วตัว แต่ยังไม่หยุดแทงจนมันคลายกรามจากแขนของชาติแล้วฟุบหัวพาดบ่าเขานั่นแหละจึงยั้งมือจากการแทง เลือดไหลออกมามากมายจนไม่รู้ว่าเป็นเลือดใคร ความเหนื่อยล้าทำให้สติดับวูบไป ลุงศรีทนนำทีมออกตามหาลูกชายหลังจากรู้ว่าหายไป แน่ใจว่าต้องขึ้นม่อนแน่ๆรู้ตัวอีกทีมีคนยกซากเจ้าเสือร้ายออกจากบนตัวเขา เอาน้ำมาลูบหน้าลูบตาแล้วช่วยกันแบกหามเข้าหมู่บ้าน ส่งโรงพยาบาล บาดแผลคราวนั้นเขาต้องเย็บกว่า100 เข็ม แขนขาเนื้อตัวแต่มันยังคงไม่เจ็บสาหัสเท่ากับบาดแผลในใจที่มองไม่เห็นเข็มเย็บเท่าไหร่ หลังจากเหตุการณ์นั้นชาติตัดสินใจเลิกเหล้าขายปืนเอาเงินทั้งหมดให้พ่อฝากฝังทุกอย่างแล้วพำนักเป็นดาบสสมาทานอุโบสถศีลอยู่กับหลวงพ่อที่สำนักสงฆ์ประจำหมู่บ้านอย่างไม่มีกำหนด นานๆทีถึงจะกลับมาช่วยพ่อทำงานที่บ้านบ้าง เพราะไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ เขาตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้ทั้งคนและสัตว์ที่ตายตกไป เวลามีใครถามเรื่องเสือที่แกปราบลงได้ แกจะยิ้มยิ้มไม่พูดอะไรปล่อยให้คนอื่นเล่าไปอย่างออกรส หมู่บ้านม่อนผาขุบก็อยู่กันอย่างสงบสุขต่อมา